นพคืนมาที่แม่ก็ตัวเสียงที่มาที่จะลึก ลึกไปที่จตุรนต์พลิกบางโดนเจ้าตุ้มครับ โดนเจ้าตุ้มตัดไว้ได้ยกข้ามมาเลยมาให้กับ น้อย มาที่ศักดา ศักดาออกมาให้ชาติ ชาติคืนที่ศักดา ศักดาขยับมาที่ชาติ ชาติสิงห์ลายครามครับมาที่ชะลอชะลอมาให้น้อยน้อยจะหนีแม่โดนสุเทพบังเบียดเบียดบังบังบังเอาไว้บังเอาไว้อ้าวคืนหลังไปให้พี่ต้น ให้อาจารย์ต้นอาจารย์ต้นแม่ก็หลงแม่ก็เอาคืนเอาออกมาได้ครับ เราหลงไปแป๊บหนึ่งครับอ้าวมาที่ บุญส่งบุญส่งคืนมาที่สุเทพ เทพมาที่ สทชสทชไปที่เจ้าอะไรแม่จำชื่อไม่ได้เจ้าเนี่ยเจ้าอะไรนะ เจ้าเชื่อย ไปที่นู้นเอามาที่ประสงค์ประสงค์ถึงไม่ถึงมาโดน ตัดไว้ได้มาเข้าที่เจ้าน้อย น้อยมาที่ชะลอ ชะลอของสิงห์เลยครับครับถึงกลับมาได้ชะลอไปให้น้องน้องวิ่งสอดขึ้นมาเจ้าน้องลั่นไปอ้าวโดนประสงค์ธนีปั๊มเอาไว้ได้มาเข้าทางบุญส่งบุญส่งมาที่ประสงค์ประสงค์พลิกหนีมาได้ เพื่อนวัดยังขาดอีกคนนะครับใครมาแล้วก็ลงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนวัดยังเล่นน้อยกว่าหนึ่งท่านนะครับมาจากด้านหลังครับกรรมการก็ มาถึง มาที่ จตุรนต์จตุรคืนมาที่จตุลึกจตุลึกมาที่เจ้าเชย มาที่บุญทรงอ้าวบุญทรงจับหลุดแม่แต่ก็ยังไม่ผ่านเขายังมาเข้าทางของหลวงพื้นวัดอยู่มาที่บุญส่งบุญส่งไปที่เชยเชยมาที่บุญทรง บุญทรงบุญส่งคึงดึงหนีแหวกอ้าวทะลุไปแล้วไปที่จตุรนต์จตุรนต์ยกข้ามมาแม่ไม่ผ่านนะครับโดนศักดาเอาไว้ได้มาที่ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มขยับขึ้นมาคืนมาให้กับชะลอชะลอชะลอพาแหวกไปให้ไม่ให้ชะลอยังไม่ให้ดึงจังหวะไว้มีประสงค์เข้าไปบังไว้มาที่เจ้าน้อยน้อยยังได้บอลอยู่น้อยเด้อแม่จะตบให้กับชะลอครับบอลมันสั้นไปครับไปเข้าทางผสมนาทีของ ลูกเพื่อนวัดประสงค์ขยับมาสุเทพให้สุเทพของลูกเพื่อนวัดสุเทพเอาบอลไว้ ยังไม่มีใครเข้ามาครับคืนหลังไปให้กับสทช สทชตัดเข้ามาในให้บุญส่งบุญส่งออกมาสุเทพสุเทพได้บอลสุเทพคืนไปจะให้บุญส่งอ้าวบอลทะลุทะลักไปหากับสิงห์เลยคาม พี่โต้ง พี่โต้ง